พ่อหยังน้อคือขุดคักเถอะลูก มันลึกแล้วนะ ออกมาเร็วๆ มันงูบ่อยู่หันออกมาแม่ แจกจอด ได้กินสัตว์อยู่ในหันนี่มันโตอีหยังบ่ ชอบขุดแบบนี้พาไปอยู่เมืองไทยเลยไปไล่หนูไปเด้อ เด้อ ไปอยู่ทุ่งนาเลย พอแล้วลูกพอแล้วมันลึกไปเร็ว เราก็อยู่กันแบบนี้ทุกวัน มีหมาเป็นเพื่อนอยู่แบบนี้ โอ้โล ปัดโถ นักขุดคักขุดแน่เถอะ ปัดโถมาเร็วเร็วเร็วออกกำลังกายเปล่า ปุ่นน่ะปุ่นน่ะ เดี๋ยวพ่อมานะพ่อด่าเลยนะ พ่อด่าเลย จะถามว่าเหงาไหมมันก็เหงานะเหงาคนน่ะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงคนน่ะเนาะ เสียงคนที่แบบ เสียงคนคุยกันเสียงรถเสียงอะไรเงี้ยเสียงเปิดเพลงอะไรเงี้ยไม่มีเลย จะได้ยินแต่เสียงนก เสียงกระรอก เสียงอะไรล่ะ เสียงไก่ง่วง เสียงอะไรอีกที่มันร้อง เสียงวัว เสียงหมา เสียงแมว อ้าว ซ้ำนี่ นี่เพื่อนฝูง แล้วก็ตัวสันนี่แหละ ข่อยผู้เดียวเลยอยู่นี่ ข่อยก็สิเว้าอยู่ผู้เดียวอยู่นี่น่ะ มีหมาเป็นเพื่อนพอได้คุย พอได้คุย พอได้เว้านำพี่น้อง อันพี่สาวแฟนว่า ข่อยบ่เข้าใจหมู่เจ้าเป็นหยังคือออกจากในเมืองมาอยู่ ย้ายเมืองมาอยู่ที่แบบหม่องร่มสงบนะ เมืองนี่เขาก็สิเป็นแบบ นี่เป็นเขตแบบมีแต่แบบจั่งซี้แหละพี่น้อง ที่ทางเขามีสิมีเฮือนแล้วก็มีป่าจั่งซี้นะพี่น้อง ถึงสิเป็นในตัวในเมืองก็เป็นแนวนี้พี่น้อง เป็นเฉพาะจุ่มในเมืองนี่ หน้าบ้านข่อยนี่ หลังที่ 5 หนึ่ง สอง สาม หลังที่ 3 นี่เป็นสนามกอล์ฟ พื้นที่ที่ 3 นี่เป็นสนามกอล์ฟที่สูงมากเลยนะ แต่ว่าแต่ละพื้นที่นี่มันหลาย มันกว้างกว่านี้ มันเยอะอยู่หั่นนะ มันก็ถือว่าไกลเติบจากสนามกอล์ฟ ไอ้ถ้าแม่นข่อยเผาอีหยังหั่นนะ แต่ว่าก็บ้านสามหลัง แล้วก็ข้ามสะพานไปจั่งซี้ ก็เป็นในเมืองนะพี่น้อง เอา มีไอ้พวกธนาคารแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตเต็มเลย มันขวมถนน ไอ้เขาเรียกอะไร ขวมแม่น้ำนะ สะพานข้ามแม่น้ำ ข่อยอยู่ฝั่งป่า ป่า บ้านป่า อันบ่ล่ะ บัดนี้อยู่ฝั่งสนามกอล์ฟว่าซั่นเถาะ เขาก็สิเป็นวิวสวยอันบ่ล่ะ บัดฝั่งนั้นก็เป็นในเมืองจั่งซี้นะ มันเป็นเมืองเล็กๆ พี่น้อง แต่ว่ามันก็ <coughs> จักสิว่าจั่งใด จักสิเอิ้นชนบทหรือว่าสิเอิ้นในเมืองดีนะพี่น้อง มันก็บ่แม่นชนบทติล่ะ มันใกล้เมือง มันติดเมืองน่ะแหม เฮือนข่อย 2 นาทีเนาะพี่น้อง ตั้งนาฬิกาที่ว่าถ่ายคลิปน่ะ 2 นาทีมันก็ทั้งติดไฟแดงนำได้ 2 นาทีนี่ ก็แสดงว่าใกล้มากๆ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ มันบ่ได้อันยากเลยพี่น้อง มันดีอยู่ข่อยว่า ถ้ามีจักรยานน้อยขี่ไปคือสิดีอยู่ แต่ว่าข่อยหั่น พ่อใหญ่บ่ให้ไปสะเปะสะปะแนวนั้น แต่แม่นหมู่เฮานี่ก็ไปรถแล้วเนาะ เราห่วงความปลอดภัยนะพี่น้อง เฮ้ย ขุดอะไรน่ะ หืม ไอ้ตัวเล็ก มักหยอกแต่มันนะพี่น้องมัน แจ็คหมู แจ็คหมู ดมเข้าไป แจ็คหมู ไอ้หมูอ้วน หมูอ้วน หมูอ้วนทำอะไร หมูอ้วนทำอะไรลูก มันอ้วนมึงติเลย <laughs> เขียนตัวยาก 4 เดือนนั่นนี่พี่น้องหมา 4 เดือนนี่นี่ 4-5 เดือนแล้วล่ะ เออ 5 เดือนแล้วนี่ว่าบักหล่า กระดูกใหญ่ พุ้นน่ะเสียงนก เอาลมมาแล้วทีนี้ ลมมาแล้ว เขียวไปเบิดละอันยามนี่พี่น้อง นั่งอยู่บนเก้าอี้ นอนถ่าหมานะพี่น้อง ออกอยู่ข้างนอก ถ้าอยู่ในเฮือนบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ข่อยหลับ ข่อยหลับ ข่อยนอนหลับโลด ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยข่อยก็สินอนแม่มันโลด <laughs> บ่อยากนอนนั่นนะพี่น้อง มันแบบว่ามันเบิดมื้อไปซื่อๆ บ่มีประโยชน์เนาะพี่น้อง เออ ถ้าอยู่ในบ้านนี่อีหลีเด้พี่น้อง มันเฮ็ดให้ข่อยหลับข่อยเบื่อ เพราะฉะนั้นก็ต้องออกบ้าน ออกบ้านทำงานเสร็จแล้วก็มานั่งพักนั่นเลยพี่น้อง เออย่างเลาะป่า ย่างเก็บเศษไม้เศษไหลได้พี่น้อง เออ เฮ้ย หาวอีกแล้ว สิงับหัวบักแจ๊กอยู่นี่ หาวงับงับอยู่ ต้นไม้มันป่งเบิดแล้วมันก็เขียวไปหมด โอ้นปะนะ อันที่จริงบ่ มันย้วยเด้ ต้นสนนี่ ต้นอันนี้ย้วยลงพื้นดินพุ้น ข่อยตัดออกได้นั่น ข่อยตัด ข่อยตด โอ้ย ข่อยตด แปลว่าข่อยตัดแต่งมันน่ะนะพี่น้อง <laughs> ตัดตด ตัดตักตกแต่งหั้นนะพี่น้อง เออ